บรรยากาศเช้านี้คุณผู้ชมขา จะต้องบอกว่า เมืองในหมอก มองออกไปคุณผู้ชมดูสิคะว่ามันไม่เห็นอะไรเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะ ในครัวอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ธัญญาจะมาแชร์การทำข้าวมันไก่แบบอ้วนน้อย เป็นที่ขึ้นชื่อเลยว่าข้าวมันไก่เนี่ยทานแล้วอ้วนนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทำเองนะคะ เรามีวิธีทำข้าวมันไก่แบบอ้วนน้อย หรือไม่อ้วนรับรองค่ะว่าทานได้ บ่อยเท่าที่คุณต้องการนะคุณผู้ชม ข้าวมันไก่วันนี้ธัญญาจะใช้เนื้อสะโพกนะคะ ซึ่งเลาะกระดูกออกแล้วนะคะ แล้วก็ จริงๆควรจะมีกระดูกนะ แต่ว่าไม่เป็นไรซื้อมาเขาไม่มีกระดูกเราก็เอาตามนั้นนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยว ผักชีนะควรจะมีรากด้วยแต่ไม่มีรากธัญญาก็จะใช้ก้านผักชีเนี่ยนะคะ แทนรากผักชี แตงกวาเป็นเครื่องเคียงนะคะ ขิงพริกขี้หนู น้ำส้มสายชู น้ำตาลปี๊บไม่ได้เอามาไว้ตรงนี้นะนะคะ เดี๋ยวเรานำไก่ ต้มเลยค่ะ ลงต้มเลย เหยาะเกลือลงไปในน้ำนิดนึงนะคะ เกลือนิดนึง ไว้ เดี๋ยวขั้นตอนที่สอง เราจะนำน้ำที่เราต้มนั้นนะคะ มาหุงข้าวค่ะ เดี๋ยวเตรียมข้าวเลยค่ะคุณผู้ชม ข้าวสัก โอ้ สามกระป๋อง พอไหม สามกระป๋องกว่าๆไปซาวข้าวตามปกตินะคะคุณผู้ชม แต่น้ำที่เราจะใช้หุงข้าวเนี่ย เราจะใช้น้ำต้มไก่ค่ะคุณผู้ชม เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว น้ำที่เราต้มไก่เนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ตวงไปเลยค่ะสามกระป๋องครึ่งอุ้ยร้อน หนึ่ง นี่ทัพพีนึงเท่ากับเกือบกับกระป๋องหนึ่ง สี่ทัพพี นะคะ ผู้ชมขาน้ำต้มไก่เนี่ยมันจะมีความมันน้อยมากนะคะ มันก็อาจจะข้าวออกมาอาจจะไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยธัญญาจะใช้น้ำมันมะกอก ซึ่งน้ำมันมะกอกของธัญญาเนี่ยเจียวกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผสมลงไปในนี้ค่ะ อันนี้คือเจียวเอาไว้แล้ว เนาะ ก็ไม่ต้องใส่มากนะคะคุณผู้ชมนิดนึง ให้มันมีความมันนิดหน่อยก็ไม่ต้องไม่ต้องมันมากคุณผู้ชม เพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้อ้วนน้อย เพราะฉะนั้นเราไม่เน้นความมันนะคะ มันอาจจะความอร่อยเนี่ยลดลงไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบทานมันๆนะคะ แต่ว่าเพื่อสุขภาพนะ แล้วก็คนๆนิดนึงเราหุงไปแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นะ แล้วก็กดหุงข้าวได้เลยจ้า ปิดฝาหม้อ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อหุงข้าวเลยนะคะ แล้วต่อจากนี้นะคุณผู้ชมค่ะธัญญาก็จะชวนคุณผู้ชมทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ แบบชนิดที่ง่ายๆ เหมาะสำหรับไม่ต้องพิธีรีตองเยอะทำทานเองที่บ้านได้ เริ่มแรกก็ขิงเลยนะคะ ขิงอันนี้มันเหลือจากของเก่าก็ไม่เป็นไร รากผักชีอเมริกาเนี่ยไม่มีหาซื้อยากธัญญาก็จะใช้ช่วงช่วงนี้ช่วงลำต้นนะคะ เดี๋ยวธัญญาไปล้างน้ำก่อน เอาไปล้างน้ำแล้วก็ตัดเลยค่ะ เอาลำต้นมัน แทนรากผักชี อันนี้ healthy มากๆ ธัญญาผสมใช้วิธีผสมลงไปหมดเลยนะคุณผู้ชม ไม่ไม่มีการแยกนะคะ ว่าเอาขิงโรยหน้าหรือว่าอะไร แต่กระเทียมนี่เดี๋ยวธัญญาจะแยก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือพริกขี้หนูนะคุณผู้ชม พริกขี้หนูใส่ลงไป อุ้ยเอาออกหน่อย เดี๋ยวเผื่อเผ็ด นะคะ ใส่พริกขี้หนู ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ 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 มันจะอ้วนก็อ้วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะคุณผู้ชม แต่ว่า มันจะอ้วนมันก็อ้วนน้ำตาลปี๊บ แต่เราจะไม่ใส่เลยก็ไม่ได้ เราต้องใส่หน่อย มันจะต้องมีความหวานนิดนึง เต้าเจี้ยว ใส่ลงไปเลยค่ะ ยากกะเอานะ เดี๋ยวค่อยเช็ด น้ำส้มสายชูจะหมดอยู่แล้ว เราใส่น้ำต้มสุกนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว ซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วเรานำไปปั่นเลยค่ะ โอเค บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาอันนี้ไปเคี่ยวใช่ไหมคะ แต่เวลาธัญญาทำเนี่ยธัญญาไม่ได้เคี่ยวนะธัญญาก็ทานแบบนี้เลยนะคะ โอ้เป็นครีมเลยคุณผู้ชม แต่ว่ารสชาตินะรับรอง เดี๋ยวชิมกันสดๆเลยกลิ่นมาแล้วค่ะ เรามาชิมกันหน่อยดีกว่า อือหือ อร่อยพอดี อร่อยแล้ว เฮลตี้ด้วยคุณผู้ชม อร่อย นี่ค่ะ พร้อมตักแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาเช็คกันว่าข้าวอันนี้มันได้ที่ไหมนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อไก่เนี่ยขึ้นมาผึ่งไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ ถามว่าสุกถึงข้างในหรือยัง อันนี้เราเอากระดูกออกนะธัญญากดลองชิมดูเปื่อยได้ที่ ถ้าดึงฉีกออกมาอย่างนี้แล้วใช้ได้ หลุดออกมานี่คือได้ที่ละ เมื่อก่อนนะธัญญาชอบทานอกนะ แต่บางคนเขาจะบอกว่าอกมันแห้งไป วันนี้ธัญญาทานสะโพก นี่นะคะ ทำง่ายมากคุณผู้ชมข้าวมันไก่เนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยหาทานยากนะคะ หาทานยากจริงๆ นู่นอยากจะทานข้าวมันไก่ก็ต้องเข้าไปในไทยทาวน์ขับรถไป สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นนะคะทำทานเองค่ะ อยากทำอยากทำอะไร อยากทานอะไรทำทานเอง เราเอาอันเนี้ยขึ้นมาผึ่งไว้นะคะ ตักขึ้นมาไว้แล้วน้ำซุปเนี่ย เดี๋ยวเราปรุงนิดนึงค่ะ เพื่อที่มันจะไม่ได้จืดจนเกินไปนะคะคุณผู้ชม ชิมก่อน อร่อย อร่อยหอม ถ้ามีฟักก็หั่นฟักบางๆ ใส่ต้มลงไปด้วย ทีนี้ธัญญาไม่มีฟักก็จะเป็นน้ำซุปล้วนๆ แล้วก็ไก่ มีเครื่องเคียงก็แค่แตงกวาอย่างเดียวค่ะ เปิดฝาเลย เป็นไงล่ะ น่าทานไหมล่ะคะ น้ำจิ้ม มาคนแรกเลยพอบอกพร้อมแล้ว sit down sit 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 not stretch sit sit เป็นหมาที่เชื่อฟังมาก จากกล้วยหิวข้าวครับ หิวข้าว I know นี่ถ่ายคลิปอยู่รู้ป่ะเนี่ย รู้ไหมว่าถ่ายคลิปอยู่ เครื่องเคียง ยังไงดี ปอกไม่เรียบร้อยไม่ว่ากันนะ หิวข้าว เข้าใจไหมคุณผู้ชม ตอนนี้หิวข้าวมือสั่นแล้ว จะคั่ว Come on, come here. Come here. สวัสดีครับ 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 หมดแรง ถ้าพูดถึงข้าวมันไก่นะ เราจะได้ยินเสียงเขียง เสียงตบ แล้วก็เสียงสับใช่ไหมคุณผู้ชม วันนี้ธัญญาก็จะทำเหมือนกันนะคะ เลียนแบบ นี่ มันฟินเวอร์ ตรงมันๆที่เราเลาะออกนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราต้องการจะทานที่ healthy ใช่ไหมคะ เราก็ นี่นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะทานกันเลยค่ะ
Um, I'm thankful as any other day, but today I also woke up feeling better, so I'm very thankful for that. Please keep us all in good health, all of us, and